ยังไง
คลิปเสียงเรียกรับ ยี่สิบ ล้าน
อืม
จ่ายเป็นเงินสด ถ้าบอกว่าตัดต่ออยากฟังตัวเต็มไหมล่ะ
อืม เห็นว่าตัวเต็มยาวยี่สิบเก้านาทีนี่คือแบบทนายฟังแล้วมันมีตัดต่อไหมหรือว่ายังไง
ก็ฟังจนจบก็มันตัดยังไงอะ
อืม
มันตัดตรงไหนล่ะ มันก็เห็นชัด โอ้ยไม่ใช่ เอ ไอ หรอก เอ ไอ มันจะมาอ้างหนุ่มกรรชัยได้ไง
อืม ใจความสำคัญในคลิปเสียงยี่สิบเก้านาทีที่เราฟังอะค่ะลักษณะเป็นแบบไหนยังไง
คือพูดเหมือนกับประมาณว่าถ้าจ่ายมา ยี่สิบ ล้านเนี่ย จะออกจะพามาออกโหนกระแส แล้วจบแบบสวยๆหล่อๆ
อืม
ซึ่งมันไม่ใช่ รายการเขาไม่เคยเรียกมาแบบนี้ มีแต่เขาจ่ายค่าเดินทางให้
อืม
แล้วไปแอบอ้างชื่อทางรายการเขารายการเขาก็เสียหาย เดี๋ยวเขาก็ต้องดำเนินดำเนินคดี
อืม เห็นบอกว่ามีประโยคที่บอกว่าพี่หนุ่มชี้ผิดเป็นผิดชี้ถูกเป็นถูกด้วยให้อีกฝ่ายโน้มน้าวมาออกรายการนี้ใช่ไหมพี่
คือในในลักษณะการคุยมันก็เป็นการหว่านล้อมอ่ะให้มีการจ่ายเงิน แต่เนื้อหาสาระสำคัญเลยอ่ะมันมีการพูดถึงวิธีการจ่าย แล้วผมไม่รับเงินสดอ่ะเฮ้ยใครพูดว่าว่าไม่รับเงินสด เอ๊ะใครพูดวะ ไม่รับเงินสด อ๋อ ให้ไปรับกับผู้หญิงอีกคนนึง นึกออกแล้ว
เออใครคะ
อ่าไปหากันเอาเองเว้ยมันมีตัวละครอยู่สองตัวแค่นั้นแหละ
บทบาทของแต่ละตัวละครเขาทำอะไรยังไงกันบ้างคะใครเป็นหน้าที่ติดต่อใครใครเป็นคนคุยอะไรเงี้ย
ผู้หญิงติดต่อ แล้วพอจังหวะที่ต้องตบลูกก็ให้ผู้ชายโทรเข้ามาคุย อ่า โทรเข้ามาคุยแล้วก็บอกอ่ะเรื่องการจ่ายเงิน ยี่สิบ ล้าน ถามผู้หญิงเลยว่าต้องส่งมอบกันยังไง แต่ขอเป็นเงินสด อ่า แต่ผู้ชายเขาเขาบอกว่าให้ถามทางนู้นเลย คือมันเป็นลักษณะของการทำแบ่งหน้าที่กันทำอ่ะ ถ้าเราฟังจากคลิปเสียงนะ
อืม
แต่ว่าถ้าที่ที่เราฟังก็คือไม่ได้ตัดต่อใช่ไหม
อืม
ไม่อ่ะ ไม่ตัดต่อ
confirm เป็นกี่เปอร์เซ็นต์
ไม่ตัดต่อ
ร้อยเปอร์เซ็นต์
ไม่ตัดต่อ
อืม
เนื้อหามันชัดว่าต้องการอะไร มันมันตรงๆ มันไม่อ้อมค้อมเลย แล้วก็ต้องฝากเตือนพี่น้องประชาชนนะ มาออกรายการทีวีไม่มีใครเขาเรียกรับเงินนะ อย่าไปหลงเชื่อ
แต่ว่านักแสดงเขา
แต่อย่างกรณีของบอสที่ถูกมีการเรียกรับเนี่ยเขายังไม่ได้มีการจ่ายเงินเนี่ยถือว่าเป็นความผิด
เป็นการเรียกเหมือนกัน อันนี้ก็เป็นความพยายามเรียก ความพยายามเรียก ยังไม่ได้มีการจ่าย เป็นความพยายามเรียก แต่มันแต่มันทำให้ทางคนอื่นที่เขาไม่รู้เรื่องเนี่ย เสียหาย
มันถือว่ามีความผิดไหมคะ
มันเป็นเรื่องของในในส่วนของตัวคนที่ถูกแอบอ้างเนี่ยนะครับ มันเป็นเรื่องของหมิ่นประมาท ไปใส่ความว่าทางรายการเขาเรียกรับเงินมันไม่ใช่ ส่วนตัวบอสที่ถูกเรียกรับเนี่ยเขาก็เป็นผู้เสียหาย
อืม
เขาก็ต้องดำเนินคดี
อืม
ต้องไปถามทนายบอสเขาว่าเขาจะให้ดำเนินคดีไหม อ่า
อืม
คลิปเสียงนี้เอาผิดในชั้นศาลได้
โอ้ยมันชัด มันชัด มันชัดเลยนะ
อืม
มันชัดเลยนะ มันแค่ต้องสอบตัวบอสอะให้มันยืนยันว่ามันคุยกันจริงแค่นั้นเอง คลิปมันชัดมากเลยนะ ไม่ได้ตัดต่อนะ
เป็นเสียงเขาเลยใช่ไหมคะ
ฮัลโหล ผม ครับ
แนะนำตัวเลย
แนะนำตัว
อืม
คลิปเสียงนี้เป็นแค่ส่วนหนึ่งหรือว่ามีอีกไหมคะสำหรับ
โอ้ ไม่รู้เลยเว้ยต้องรอไปติดตามเอา
อืม
แต่เฉพาะไอ้ฟังคลิปนี้มันก็มันก็ชัดแล้วแหละว่าเหตุผลที่คุยกันคืออะไร
อืม ชัดเจนว่าเรียกรับเงินแล้วมีการต่อรองแล้วแล้วคนที่เรียกรับเขาจะได้อะไรจากจากการ
คนที่เรียกรับ
คนคนที่โทรติดต่อเนี่ยค่ะเขามีค่าหัวคิวเหรอ
เออเขาไม่ได้บอกเนาะในการสนทนาเขาแค่บอกว่าวิธีการส่งมอบเนี่ยให้ถามผู้หญิง
อืมแต่เขาเหมือนเป็นตัวกลางมาเจรจาให้อย่างงี้เหรอคะ
ก็อย่างที่ เอ่อคนที่ถูกพาดพิงเขาบอกแหละว่าสี่ห้าปีไม่เคยโทรมามีวันนั้นโทรมา
อืม
ได้ค่ะ